สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆให้ฟังนะครับ เป็นประสบการณ์เมื่อปีที่แล้วนี่เองครับ น่าจะประมาณ เป็นต้นปีนะฮะ ก็วันนั้นน่ะมันเป็นวันที่ เป็นวันหยุดครับจำไม่ได้ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่รู้แต่มันเป็นวันหยุด แล้วก็แฟนก็อยู่ดีๆก็ชวนไป โกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองครับ โอเคนะก็ไปนะก็แบบ ไปก็ได้ ก็ไม่มีอะไรทำก็ก็ไป เราก็ขับรถกันไปเรื่อยๆแถวเขตปริมณฑลนะฮะ นัดก็ ถามว่าจะซื้อถามแฟนว่าจะซื้ออะไร แฟนก็บอกว่า ก็เดี๋ยวไปดูแหละว่ามีอะไร จะไปดูกระเป๋าซะหน่อยอะไรเงี้ย โอเคพอไปถึงที่นะครับก็ โหโกดังใหญ่มากฮะคนก็เยอะด้วยมันเป็นมันเป็นวันหยุดคนก็มาดูกัน นัดกับแฟนก็ ต่างคนต่างแยกย้ายไปดูกันนะคะเพราะนัดไม่ชอบดูพวกกับพวกกระเป๋าอยู่แล้ว นัดจะไปชอบดูแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้ของญี่ปุ่นเขาค่ะเพราะว่าของญี่ปุ่นเขาค่อนข้างจะแข็งแรงถ้าเป็นพวกไม้เนี่ยไม้มันเต็มอะ นัดก็ไปเดินดู ไปเดินดูเดินเข้าไปข้างในโกดัง เดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆฮะดูตู้แต่ละตู้ไปเปิดดูตอนช่วงเปิดนี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดคิดว่า เปิดไปเราจะเจออะไรเปล่าวะ มันจะเจออะไรในตู้ไหมเนี่ยมันจะมีอะไรแฝงมาไหมเนี่ยเผื่อแจ็คพอต ไปเจอพอดี เราก็ค่อยๆแง้มฮะถ้าเกิดเราแบบเราเห็นเราเห็นตู้ไหนที่เราแบบเออน่าสนใจยังไงเราก็ค่อยๆแง้มก่อนแง้มเสร็จแล้วก็รีบเปิดรีบปิดอ่ะพอมันเห็นว่ามันไม่มีเออค่อยเปิดดูเปิดดูอีกทีนึงเออแล้วก็สำรวจเออมันก็สวยดีนะนู่นนี่นั่น เข้าไปเรื่อยๆก็เริ่มเริ่มเริ่มเงียบฮะเริ่มเปลี่ยวแล้วเริ่มเงียบแล้วไม่ค่อยมีคนละ ก็เดินไปเรื่อยๆ มันดูแบบวังเวงอะฮะเดินดูไปเรื่อยๆสำรวจสำรวจตู้นั้นไปตู้นี้ไป โอเคก็ไม่มีอะไรก็ดูมาเรื่อยๆจนแบบแฟนโทรมาตามว่าเอออยู่ไหน จะกลับแล้วนะได้ของแล้ว นะก็ไปเจอกับแฟน ตรงที่จ่ายตังค์ฮะ ก็เขาก็ เห็นที่เขาถือมาคือมันเป็นกระเป๋าสะพายใบหนึ่งของญี่ปุ่น คือสภาพ เมืองไทยไม่มีขายแน่นอนสภาพแบบเนี้ยคือแบบมันเป็นของญี่ปุ่นแน่ๆมันเป็นกระเป๋าหนังฮะแล้วเป็นตะข่ายตะข่ายหน่อย นัดยังเก็บไว้อยู่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูฮะเดี๋ยวขอเล่าก่อน ก็แฟนก็เอามาถามว่าเออใบเท่าไหร่เนี่ย เขาก็บอกใบละร้อยยี่สิบ เออมันก็ถูกดีนะหนังแท้ด้วย เขาก็เอามา โอเคก็กลับกัน กลับกันเขาก็สำรวจสำรวจสำรวจเออกระเป๋ามันมีตำหนิอะไรมั่งไหมมันก็ไม่มีนะครับตอนนั้นแฟนเป็นคนที่ดู ดูของ ละเอียดมากเขาดูของละเอียดมาก เขาจะเป็นคนที่ดูละเอียดถ้าอะไรเลอะนิดนึงเขาจะไม่เอาเลย เขาก็โอเคดูดูแล้วมันไม่มี ก็วันรุ่งขึ้นก็เอาสะพายไปทำงาน พอ ตอนเย็นเจอกันเขาก็ถามเขาบอกว่า ตัวเองเขาไม่เอาแล้วนะกระเป๋าใบนี้มันเลอะ เขาบอกอ่ะมันเลอะอะไรอ่ะตอนที่ซื้อมาไม่ได้ดูอ่ะ ตอนซื้อมามันไม่มีนะหรือหรือเราไม่เห็นก็ไม่รู้นะ เขาก็เอามาให้ดูตรงตูดกระเป๋าอะฮะมันจะมีแบบเป็น วงแบบ เป็นเป็น เป็นแบบเป็นคราบแบบ ดำๆเข้มๆอะฮะ แล้วแบบมันเป็นวงแบบไม่ได้ใหญ่มาก มันเหมือนเป็น รอยเลือดเข้มๆดำๆที่แบบแห้งแล้วอะฮะ แต่ว่ามันพอจับไปมันเลอะอะไรพอจับเข้าไปดูมันเหมือนมันมีแบบความชื้นเปียกๆอะฮะเหมือนแบบ แบบกระเป๋าโดนความชื้นอย่างเงี้ยจับไปพอเอาจับจับไปมันก็ไม่ได้ซึมติดมือมาก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร อ่ะโอเคแสดงแฟนก็บอกว่าเออสงสัยคงดูไม่ละเอียด เขาก็บอกเออเดี๋ยว ต้องเอาไปเช็ดซะหน่อย เอาเช็ดก็ไม่ออกอีก เอาไปเช็ดก็ไม่ออก อ่ะไม่เป็นไรมันวงนิดเดียวเอง เดี๋ยวก็คงจะหาย ใช้ไปเรื่อยๆมันคงจางไปเองอะ ไม่เป็นไร ก็พอวันสองวัน มันไม่จางเลยครับมันเพิ่มขึ้นมาครับ มันเพิ่มขึ้นมาจากวงเล็กๆอ้าวกลายเป็นว่าค่อยๆขยายยาวออกมายาวออกมาจนเต็มฐาน กระเป๋า ก็เลย คิดว่ามันไม่ปกติแล้วกระเป๋าใบนี้ไม่ปกติแน่นอน มัน มันควรจะหายมันไม่ควรเพิ่มใช่ไหมครับ มันเป็นเหมือนรอยเลือดดำๆอะฮะดำๆที่แบบว่าค้างไว้นานแล้วมันจากสีแดงกลายเป็นสีดำ เราก็มานั่งคิดกันมันมีอะไรเปล่าวะกระเป๋าใบนี้ โอเคงั้นเราไม่ใช้เราแขวนเอาไว้ซึ่งปกติเนี่ยแฟนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบ ถ้ากระเป๋าใบไหนเขาไม่ถูกใจเขาเขาจะเอาทิ้งเลยแต่นี่ ไม่รู้ทำไมว่ากระเป๋าใบนั้นอะ ไม่ทิ้งครับ ก็แขวนเอาไว้เอาไว้ใส่ขวดน้ำเปล่าที่เรากินเสร็จแล้ว แล้วใส่เอาไว้เพื่อที่จะเอาลงไปให้แม่บ้านข้างล่างเอาไปขาย ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ก็แขวนเอาไว้ เอาไว้ใส่ขวดน้ำที่ใช้แล้ว ไปเรื่อยๆ จนแบบ เขาก็ ใช้ชีวิตปกติ เราก็ใช้ชีวิตปกติไป จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่แบบ นัดตื่นมา นัดก็เปิดทีวีดู เปิดทีวีปกติเลย เหมือนใช้ชีวิตปกติ เปิดทีวีดู นัดก็ ทำอะไรของนัดไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ เสียงทีวี มันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ จากเปิดแค่ยี่สิบนิดๆ มันดังไปถึงร้อย แล้วนัดก็ หารีโมทว่านึกว่าลูกลูกๆนัดอะไปเหยียบลูกๆนัดนัดเลี้ยงลูกๆไว้สิบตัว นัดก็นึกว่าลูกๆเนี่ยคงไปเหยียบรีโมท มันเลยทำให้แบบว่าเสียงมันเพิ่มขึ้น ปรากฏว่ามันไม่ใช่ รีโมทมันไปอยู่ ตรงหัวตู้ ซึ่งหัวตู้นั้นไม่มีใครอยู่ แล้วมันดังของมันเอง นัดก็เออสงสัยมันจะเสียหรือเปล่าว่ามันรวนหรือเปล่า แล้วก็เลยไปหยิบรีโมทมา กด ให้เสียงมันลดลง มันไม่ยอมลดฮะ มันเหมือนมันยื้อกันน่ะ นัดก็กด กดแล้วพอมันลงไปมันก็ไม่ มันก็เหมือนยื้อกัน พอเรากดลงปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาอีก ต่างคนต่างยื้อเหมือนชักกระเยาะกันนะฮะ ต่างคนต่างยื้อ นัดกดจนปวดมือไปหมด ปวดนิ้วนิ้วจนนิ้วซีดอ่ะ ต้องกด กดจน จนแบบว่าแบบรีโมทจะพังอ่ะ มันก็ ไม่หาย จนนัดต้องปิดทีวีไม่ดูก็ได้วะ นัดก็ทำอะไรของนัดไป ไปเรื่อยๆ จนแบบเออ เปิดอีกทีดิ มีรายการที่เราชอบ แล้วก็จะเปิด เปิดไปปุ๊บ อ่ะ ไม่มีละ อ่ะ ไปสักพักหนึ่ง เป็นอีกอะ เพิ่มขึ้นมาอีก ก็ต้องไปหยิบรีโมทมากดหรี่มันอีก กดหรี่ มันก็ไม่ยอมหรี่ให้เรา มันก็ยื้อ ยื้อ ยื้อ เดี๋ยวเด้งหน้า เดี๋ยวเด้งหลัง ก็โอ้ย สงสัยทีวีจะเสีย ก็เลยโทรไปหาช่าง ช่างก็มาดู ทีวีให้ที่ห้อง ช่างก็บอก มันก็ไม่ได้เสียนะ มันปกติ นู่นนี่นั่น อ้าวเหรอ เออ ปกติ เออ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอดูอีกสักพักหนึ่ง เผื่อมันจะหาย อ่ะ ก็ใช้ต่อ ต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ ปรากฏมันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม แต่กับแฟนอ่ะ มันไม่เป็น มาเป็นกับนัดคนเดียว เวลานัดไม่อยู่ นัดจะโทรถามแฟนว่าทีวีมันยังเป็นอีกไหม อะไรจะได้ จะได้แบบว่าเรียกช่างมา มาทู มาดูอีกรอบนึง บอกไม่เป็นนี่ เฉยๆปกติ เออ ก็คงมันคงหายแล้วมั้ง แล้วก็ นัดก็เออ อีกวันหนึ่งนัดก็เปิด อ้าวทำไมมันเป็นอีกวะ จนนัดโมโหอ่ะ นัดโมโหแล้วก็ตะโกนออกมาว่าใครวะอยู่ในห้องนี้ออกไปเลย ไม่ให้อยู่โว้ย ใครมาแฝงไม่ให้อยู่มาแกล้งกันแบบนี้ไม่ให้อยู่นะโว้ย แฟนเขาก็แบบ เขาก็แบบยิ้มยิ้มขำๆเออเราเป็นอะไรอะไรเงี้ยแฟนบางทีเขาก็แบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องแบบนี้ไงไอเราก็ประเภทแบบฟัง The Ghost บ่อย มันก็เป็นอย่างเงี้ย จนโมโหโมโหอ่ะโมโหแบบแบบไม่รู้มันมีอะไรอยู่ในในห้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้นึกถึงกระเป๋าใบนั้นเลยนะ ลืมไปเลยลืมไปเลยว่ากระเป๋าใบนั้นอ่ะมันมัน เป็นอะไร นั่นก็ โอเคปล่อยผ่านไม่ไม่ดูก็ไม่ดูช่างแม่งละ ก็ปล่อยผ่านไป จนมีอยู่ช่วงช่วงสักสักพักหนึ่งอ่ะที่แบบเออนัดมาสวดมนต์ไงนัดนัดห่างการสวดมนต์มานานมากนัดก็เลยกลับมาสวดอีกรอบนึง นัดก็สวดไปแผ่เมตตาไป สวดสวดหลายบทอ่ะทั้งชินบัญชรติปิโส ไตรสรณคม อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เมตตาสูตร แล้วก็แผ่เมตตาอะไรพวกเนี้ย แล้วนัดก็ สวดไปอย่างเงี้ยทุกวันเลยสวดแผ่เมตตาไปเรื่อยๆเลยทุกวันเลย ไม่รู้นานเท่าไหร่อ่ะ จนมันหายจนมันแบบไม่เป็นอีกเลยทีวี แล้วกระเป๋านั้น ที่มันมีรอยมันก็หายไปด้วย หายไปแบบ ไม่เหลือเลย เกลี้ยงเลย แต่มันยังมีรอยคราบเป็นแบบเป็นคราบๆเหมือนแบบ น้ำแห้งๆอ่ะที่มันเป็นขอบขอบขอบ ของกระเป๋าอ่ะขอบขอบ ขอบขอบที่แบบ เปียกน้ำแล้วมันจะมีขอบขอบของรอยน้ำใช่ไหม นั่นแหละมันจะมีขอบขอบแต่รอยดำนั้นหายจางไปหมดเลย แล้วก็เลยมานั่งคิดว่าหรือว่ามัน หรือว่าเขาได้ยินเสียงนัดสวดมนต์ทุกวันแผ่เมตตาทุกวันเขาก็เลยไปแล้วก็ไม่รู้นะ จนทีวีนั้นก็ไม่เป็นอะไรอีกเลย หายไปเลยอาการที่แบบ อยู่ดีๆก็มีเสียง ดังขึ้นมาเอง เนี่ยแหละ กระเป๋าทุกวันนี้ยังแขวนอยู่หน้าประตู ไม่รู้เหมือนกันว่า เป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่า แต่นั้นก็ไม่ได้กลัวนะเพราะนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเขาไงถ้าเขามีเรื่องเป็นเรื่องจริง นั้นก็คอยแผ่เมตตาให้ถ้าเขาแบบเออไปสู่ภพภูมิของเขานั้นก็โอเคอ่ะ ดีใจกับเขาด้วย โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไร เดี๋ยวนัดจะมา เล่าให้ฟังอีก มันมีอีก มันมีอีก มีอีก ตั้งแต่เจอ สิ่งแปลกๆครั้งแรกเลย ตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้ดึกแล้วฮะ ลูกกวนมากเลยครับ วิ่งไปวิ่งมา ต้องเอาลูกเข้านอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ